อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะแอปใช้รหัสได้เลยค่ะ มีป้ายอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ค่ะ ป้ายอยู่ข้างหลังค่ะ มีบอลด้วยนะคะ บอลอยู่ตรงนี้นะคะ แอปใช้รหัสมาเลยค่ะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ผืนผ้า190 บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แอปใช้รหัสมาได้เลยค่ะ ตัวนี้ ยังไม่ได้แอปใช้รหัสมาได้เลยจ้า แอปใช้รหัสมาด้วยนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้120 บาทค่ะ แอปใช้รหัสมาได้เลยจ้า ตัวนี้ค่ะ แอปใช้รหัสมาได้เลยค่ะ ตัวนี้เอาไป ถ่ายรูปกับกระต่ายได้เลยค่ะ แอปใช้รหัสมาได้เลยค่ะ